สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับสุขภาพดี 5 นาทีกับหมอเซียมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มีคำถามที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปพบกับคำถามกันครับ หลายคนคงจะสงสัยว่าถ้าเราเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยเราจะสามารถวินิจฉัยโรคได้อะไรบ้าง หรือบางคนก็จะสงสัยเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยเราจะขอหมอเอ็กซเรย์กัน ในบางครั้งหมอก็ไม่ได้เอ็กซเรย์ให้เราทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เดี๋ยววันนี้หมอมีคำตอบมาให้นะครับจริงๆแล้วการเอ็กซเรย์นั้นก็คือการยิงรังสี X ผ่านเข้าไปในตัวของเรา และใช้ฟิล์มในการรับภาพนะครับ ก็จะเห็นเป็นภาพขาวดำออกมา ซึ่งปกติแล้วการทำเอ็กซเรย์ก็สามารถวินิจฉัยได้หลายโรค แต่ไม่ใช่ทุกโรคนะครับที่จะเอ็กซเรย์แล้วพบได้สำหรับประโยชน์ของการทำเอ็กซเรย์แบบธรรมดาจะสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกก็คือการวินิจฉัยความผิดปกติของหัวใจและปอด อย่างเช่นการเป็นโรคปอดบวมหรือวัณโรค หรือในบางครั้งจะเห็นหัวใจโตได้ อย่างที่2ก็คือการดูลักษณะของกระดูก อย่างเช่นกระดูกหักนั่นเอง อย่างที่3ก็คือดูการผิดปกติของช่องท้อง เช่นการมีกระเพาะอาหารทะลุ ลำไส้อุดตัน หรือมีนิ่วในไตก็จะสามารถเห็นได้ในเอ็กซเรย์นะครับ แต่โรคอื่นๆเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยการทำเอ็กซเรย์ปกติธรรมดานะครับ หลายๆคนคงเคยมีอาการปวดหัว หรือปวดท้อง แล้วก็จะสงสัยว่าเอ๊ะมีอะไรอยู่ในหัวหรือเปล่า หรือเป็นมะเร็งไหม ก็จะไปขอหมอทำการเอ็กซเรย์ จริงๆแล้วการทำเอ็กซเรย์ธรรมดาที่บริเวณศีรษะ เราก็จะเห็นแค่กระดูกของกะโหลกนะครับ เราจะไม่สามารถเห็นเนื้อสมองได้ ดังนั้นการเอ็กซเรย์ธรรมดาที่บริเวณศีรษะ ก็จะสามารถบอกได้เพียงแค่ว่ากระดูกบริเวณศีรษะเราไม่หักนะครับ ถ้าเราต้องการดูบริเวณเนื้อสมองว่ามีความผิดปกติหรือไม่ เราก็ควรจะต้องทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือที่เราเรียกกันว่า CT scan นั่นเอง อย่างไรก็ตามการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์จะเป็นการรับรังสีปริมาณมาก ถ้าเราไม่มีข้อบ่งชี้ในการตรวจชัดเจน ส่วนใหญ่ก็จะตรวจออกมาได้ผลปกติ และถ้าเราต้องการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทุกครั้งที่เรามีอาการปวดศีรษะ เราก็จะได้รับรังสีเอ็กซเรย์เข้าไปมากเกินพิกัดนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายมากกว่านะครับ เช่นเดียวกันสำหรับอาการปวดท้องก็จะมีอาการได้หลายโรคนะครับ ตั้งแต่ปวดโรคกระเพาะ ปวดโรคลำไส้ ซึ่งการเอ็กซเรย์ทั่วไปก็จะไม่สามารถมองเห็นกระเพาะหรือลำไส้ได้ ดังนั้นโดยปกติแล้วหมอก็จะใช้อาการการซักประวัติ และก็การตรวจร่างกายเบื้องต้น เพื่อสงสัยว่าเป็นโรคอะไร และอาจจะส่งตรวจในโรคที่สงสัย อย่างเช่นสงสัยโรคกระเพาะอาหาร เราก็จำเป็นที่จะต้องส่องกล้องดูทางเดินอาหารส่วนต้น หรือบางครั้งเราสงสัยเกี่ยวกับโรคลำไส้ส่วนปลาย เราก็อาจจะส่องกล้องทางทวารหนักดู ในลำไส้ส่วนปลายนะครับ และเช่นเดียวกันนิ่วในไตและนิ่วในถุงน้ำดี ในบางครั้งเราอาจจะเอ็กซเรย์ธรรมดามองเห็นได้ แต่นิ่วบางชนิดก็อาจจะมองไม่เห็นในเอ็กซเรย์ปกติ และจำเป็นที่จะต้องทำการตรวจพิเศษอย่างอื่น อย่างเช่นการตรวจอุลตร้าซาวน์เพื่อมองหาดูว่ามีนิ่วในไตหรือนิ่วในถุงน้ำดีหรือไม่ และในอีกกลุ่มอาการหนึ่งก็คืออาการปวดท้องน้อยช่วงล่าง โดยเฉพาะในผู้หญิง ซึ่งอาจจะเป็นความผิดปกติของอวัยวะสืบพันธุ์ การเอ็กซเรย์ธรรมดาก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ เราจำเป็นที่จะต้องทำการตรวจภายในหรือการตรวจอุลตร้าซาวน์เพื่อวินิจฉัยโรคกันนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการทำเอ็กซเรย์ทั่วไป แม้จะวินิจฉัยได้หลายโรคที่มีประโยชน์ แต่ก็ไม่ได้ทุกโรคกันนะครับ ดังนั้นการส่งตรวจแต่ละอย่างก็จะขึ้นกับการซักประวัติและการตรวจร่างกายว่าสงสัยอะไร เพื่อส่งตรวจในการตรวจวินิจฉัยที่เหมาะสม หลังจากได้ฟังคลิปนี้แล้ว ทุกคนคงไม่สงสัยแล้วว่าทำไมบางครั้งเราปวดหัวแล้วไปขอหมอเอ็กซเรย์ทำไมหมอถึงไม่เอ็กซเรย์ให้เรานะครับ หรือบางครั้งปวดท้องบางทีหมอก็ส่งเอ็กซเรย์บางครั้งก็ไม่ได้ส่ง นั่นก็ขึ้นกับว่าเวลาซักประวัติและตรวจร่างกายนั้นหมอสงสัยว่าเป็นโรคอะไร ซึ่งการเอ็กซเรย์นั้นมีประโยชน์หรือไม่ ซึ่งหมอจะส่งพิจารณาตามความที่เหมาะสมนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา สุดท้ายนี้ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพ หรือปัญหาอื่นใด สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างใต้นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวหมอจะกลับมาตอบอีกเหมือนเดิม และเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ